อันนี้ก็2แต่ว่าทีนี้เวลาเรามาคิดอย่างนี้ คือถ้ามันให้มาอย่างเงี้ยเราต้องคิดสาร A เทียบจากสารที่หมดเป็นตัวแรก เพราะว่า อย่างสารตั้งต้นทุกตัว ถ้าเกิดสมมุตินะคะ สมมติว่าออกซิเจนหมดอย่างเงี้ย ปฏิกิริยาก็เกิดต่อไม่ได้แล้ว ก็คือได้สาร A แค่ไหนก็ได้สาร A เท่านั้น เพราะฉะนั้นสาร A จะขึ้นอยู่กับ สารตั้งต้นที่หมดเป็นตัวแรก ก็ตัวไหนที่ มีจำนวนโมลน้อยสุดก็หมดเป็นตัวแรก แต่ว่าทีนี้เราต้องหารด้วย เลขสัมประสิทธิ์ของ ตัวแต่ละตัวด้วย ก็คืออย่างอันเนี้ยก็คือ AX 2 2โมลจะพอดีกับ ออกซิเจน7โมลพอดีกับไฮโดรเจน6โมลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คูณอันนี้เข้าไปด้วย แล้วก็ คิดตัวเลขคร่าวๆออกมาว่าตัวไหนน้อยสุด ก็ดูแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มัน แต่จริงๆอันนี้เลขมันไม่ยากก็ตัดได้ อย่างอันเนี้ยก็ตัด เหลือ5อันนี้เหลือเท่าไหร่ 2.5 อันนี้เหลือ10เพราะฉะนั้นตัวนี้น้อยสุด ที่เหลืออันเนี้ยก็ไม่คิด ก็คิด A เทียบกับ นี่ 7 O 2ก็คือมันได้ 2.5 แล้วใช่ไหม เขาต้องการถามว่าสาร A จะเกิดมากสุดกี่กรัม ก็ติดเป็นสาร A ไว้ก่อน มวลโมเลกุลของสาร A 96 เอา2คูณด้วย ทีนี้ตัวนี้มันเป็นผลสำเร็จที่เราคิดตรงนี้มาแล้วใช่ไหมคะ เราคิดต่อได้เลย ก็ได้สาร A ออกมา 480 กรัม ก็คือเนี่ยแหละ ได้สาร A มากสุดแล้ว ก็คือได้ 480 กรัม ก็ตอบในคำตอบ ข้อ 5 นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องสมดุลเคมี ก็ให้สมการมา ให้ค่าคงที่สมดุลมา ก็ ที่ 30 องศา สมการนี้จะมีค่าคงที่สมดุลเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ3 แล้วเขาถามว่าที่อุณหภูมิเดียวกันนี้ พบว่าในภาชนะขนาด 5 ลิตร แก๊สผสมที่ภาวะสมดุลประกอบด้วย ไฮโดรเจน 0.4 โมล แล้วก็ไอโอดีน 1.6 โมล และมี HI อยู่จำนวนหนึ่ง จงหาจำนวน HI นั้นนะคะ ถามว่าไอตัวเนี้ยมีกี่โมล HI มีกี่โมลในภาวะสมดุล ก็อันนี้ก็เป็นคิด สมดุลนะคะ คิดเกี่ยวกับเรื่องสมดุล ก็ ตั้งสมการขึ้นมา สมดุลเราคิดที่สภาวะก๊าซและเอเควียสเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้มันเป็นก๊าซทุกตัวคือใช้ได้เลย เขาให้ค่า K มา ทีนี้ค่า K ก็มาจากผลิตภัณฑ์หารสารตั้งต้นใช่ไหม อย่าลืมกำลังสองไว้นะ เอาเลขสัมประสิทธิ์มายกกำลังด้วย เขาให้จำนวนโมลมา แล้วก็ให้ภาชนะมา แต่เราต้องคิดเป็นความเข้มข้นนะ ก็อย่าลืมคิดเป็นโมลต่อลิตรด้วย ก็นี่ เท่าไหร่ S2 0.4 โมลในภาชนะ 5 ลิตร ก็ คิดเป็นโมลต่อลิตรนะคะ โมลต่อลิตร I2 1.6 โมล HI ต้องการทราบใช่ไหมคะ ก็แก้สมการไม่มีอะไร ก็จะได้ เท่านี้ เป็นคำตอบนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ คิดสมดุลธรรมดา ก็อย่าไปโดนเขาหลอกแบบ เขาให้โมลตรงนี้มาก็ต้องเอาไปคิดหารด้วยภาชนะด้วย ให้มันเป็นโมลต่อลิตรก่อนแล้วค่อยนำไปคิดที่สมดุลได้ ก็คือที่สมดุลเราจะคิดเป็นโมลต่อลิตรตลอดนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วบอกว่า ผสมสารละลายกรดไนตริกเข้มข้น 0.1 โมลต่อลิตร ปริมาตร 200 ลูกบาศก์เซน กับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 0.2 โมลต่อลิตร จะต้องเติมน้ำลงไปในสารละลายผสมอีกกี่ลิตรจึงจะได้สารละลายที่มี pH เท่ากับ 12 ก็คือว่า ก่อนอื่นเราก็ต้องมาหาก่อนว่า คือ pH เท่ากับ 12 คือว่ามันเป็นเบสถูกไหมคะ สารละลายเป็นเบส ทีนี้กรดไนตริกผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย มันจะต้องได้เกลือ แต่ว่ามันสารละลายผสมเนี่ยเป็นเบสแสดงว่ากรดจะต้องเหลือ เราก็ต้องมาหาก่อนว่ามันมี กรดเนี่ย เอ้ย โทษค่ะ ต้องมีเบสเหลือ ต้องมาหาก่อนว่าจะมีเบสเหลืออยู่เท่าไหร่ ก็ลองคิดดูว่า